ชื่อฝ้ายนะคะ พองามแจวเจริญนะคะ อาชีพแม่บ้านค่ะ ค่ะ คือว่า ปกติแล้วไม่ค่อยมีปัญหาสุขภาพนะคะ แต่ว่าพอท้องแล้วนะคะ มีลูก2คนติดกันนะคะ ตอนท้องเนี่ยทั้งสองท้องเลยขึ้นประมาณ 35 กิโลกรัมนะคะ ก็ตัวจะใหญ่กว่านี้ประมาณ 2 เท่า ลูกตัวใหญ่ทั้งคู่นะคะ พอหลังคลอดเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าร่างกายแย่มาก ด้วย คลอดคนที่2แล้วเนี่ย จะนั่งพื้นไม่ได้เลยลุกเองก็ไม่ได้นะคะ ร่างกายแย่เหมือนกับว่าตอนนอนก็จะปวด ตื่นขึ้นมาก็จะปวดนะคะ แล้วก็สุขภาพจิตก็แย่นะคะ แล้วก็ อารมณ์จะขึ้นลงบ่อยมากค่ะ ก็ได้มีโอกาสใช้ ตัวสำคัญสำคัญนะคะ คือ UMI EXO แล้วก็มินค่ะ แล้วก็ที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็คือเอเจลมินค่ะ ประมาณแค่อาทิตย์เดียวตอนแรกทานแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้หวังผลอะไรอะนะคะ พอทานไปได้สักประมาณอาทิตย์หนึ่งเริ่มสังเกตว่า เอ๊ะ เราตื่นมาเนี่ยเราไม่ปวดแล้วนะ เราเริ่มนั่งพื้นได้ เข่าเราตอนที่มันแรกๆกรอบแกรบกรอบแกรบเนี่ยมันก็ไม่มีเสียงแล้วนะคะ แล้วก็สามีก็บอกว่า คือฝ้ายดูดีขึ้นนะ ผิวพรรณหน้าตา ผมอะไรก็ดูดีขึ้น แล้วก็สำคัญที่สุดคืออารมณ์ดีขึ้นด้วยค่ะ ไม่ค่อยขี้โมโหบ่อยค่ะ ก็มินเนี่ยจริงๆแล้วทานตอนไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้นะคะ ทานแค่วันละซองเองนะคะ ก็ถ้าตอนเช้าลืมตอนกลางวันก็ทานได้นะคะ ปกติฝ้ายจะทานเมื่อว่างจากการดูแลลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยบอกไม่ได้ว่าทานเวลาไหนนะคะ แต่ก็คือทานแค่วันละ1ซองนะคะ วันนี้ถ้าไม่ได้ผลิตภัณฑ์เอเจลนะคะ ก็คงจะต้องตื่นนอนด้วยความ ปวดร้าวทุกวันเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยผลิตภัณฑ์เอเจลเนี่ย ช่วยให้ตัวเองกลับมา สดใสร่าเริงเหมือนเดิมได้จริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะเอเจลค่ะ